สวัสดีครับทุกคน ทุกคนทราบกันไหมครับว่าโอกาสที่แต่ละคนจะถูกหวยในแต่ละงวดนั้นมันมีมากน้อยแค่ไหน คลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังครับ
เลขที่ออกเก้าสอง
เฮ้ย เซ็ง
ใจเย็นครับ เพราะเงินของคุณช่วยสมทบทุนการ
ในแต่ละงวดจะมีการพิมพ์สลากออกมา หนึ่งร้อย ชุด ชุดละ หนึ่ง ล้านฉบับหรือ หนึ่ง ล้านใบ กล่าวคือตั้งแต่ใบแรก เลข ศูนย์ หก ตัวไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนไปถึงใบสุดท้าย ที่เลข เก้า ทั้งหมด หก ตัว ก็จะรวมเป็น หนึ่ง ชุด หนึ่ง ล้านใบพอดี ดังนั้นในแต่ละงวดก็จะมีสลากรวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อย ล้านใบให้เราเลือกซื้อกัน และหวย หนึ่ง ชุดก็จะมีเงินรางวัลรวมทั้งหมด สี่สิบแปด ล้านบาทนะครับ ทีนี้เรามาดูโอกาสในการถูกรางวัลกันบ้าง รางวัลทั้งหมดจะมี เก้า รางวัลนะครับ เพื่อความเข้าใจง่ายๆ ผมจะขอเล่าโดยแบ่งรางวัลออกเป็นสองหมวด โดยผมจะขอเรียกมันว่าหมวดหลักและหมวดรองนะครับ โดยส่วนที่หนึ่งหมวดหลักจะมีทั้งหมด ห้า รางวัลคือ ข้อหนึ่ง รางวัลที่หนึ่ง มี หนึ่ง รางวัล เท่ากับมีโอกาสเพียง หนึ่ง ในล้านเท่านั้น ข้อสอง รางวัลที่สอง มี ห้า รางวัล เท่ากับมีโอกาส ห้า ในล้าน ข้อสาม รางวัลที่สาม มี สิบ รางวัล เท่ากับมีโอกาส สิบ ในล้าน ข้อสี่ รางวัลที่สี่ มี ห้าสิบ รางวัล เท่ากับมีโอกาส ห้าสิบ ในล้าน ข้อห้า รางวัลที่ห้า มี หนึ่งร้อย รางวัล เท่ากับมีโอกาส ร้อย ในล้านนะครับ ทีนี้มาต่อกันในส่วนที่สองหมวดรองก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ รางวัลนะครับ คือ ข้อหนึ่ง รางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่ง มีอยู่ สอง รางวัล เท่ากับมีโอกาส สอง ในล้าน ข้อสอง รางวัลเลขหน้าสามตัว มี สองพัน รางวัล เท่ากับมีโอกาส สองพัน ในล้าน ข้อสาม รางวัลเลขท้ายสามตัว มี สองพัน รางวัล เท่ากับมีโอกาส สองพัน ในล้าน ส่วนข้อสี่ รางวัลเลขท้ายสองตัว มีอยู่ หนึ่งหมื่น รางวัลนะครับ เท่ากับมีโอกาส หนึ่งหมื่น ในล้าน จากจำนวนรางวัลทั้งหมดนะครับ สามารถสรุปได้นะครับว่าในแต่ละงวดจากผู้ซื้อหวย หนึ่ง ล้านคน มีคนที่มีโอกาสถูกรางวัลรวมทั้งหมดเนี่ย รวมทุกๆรางวัลแล้วเพียง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คน หรือคิดเป็น หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ กว่าๆเท่านั้น ซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะครับ ส่วนอีกเกือบ เก้าแสนแปดหมื่นหกพัน คน หรือคิดเป็น เก้าสิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ คือจำนวนคนที่ต้องผิดหวังจากหวยงวดนั้น ซึ่งมันเป็นจำนวนที่เยอะกว่ามากๆเลย และเขาเหล่านั้นอาจต้องใช้บริการบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารมื้อต่อไปด้วยนะครับ
แหม่มันจังหอมฉุย
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลขที่ออก หนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองหนึ่งสองห้าสองเจ็ดสองฟังอีกครั้งนะคะ รางวัลที่หนึ่ง
ถึงแม้ว่าในหลาย ๆ งวดเราจะต้องเป็นหนึ่งในคนกลุ่มใหญ่ที่ไม่ถูกรางวัล แต่ท่านทราบไหมครับว่าในแต่ละปีนั้นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ได้นำเงินรายได้ส่งเข้ารัฐเพิ่มขึ้นทุก ๆ ปี เพื่อนำไปพัฒนาประเทศชาติในเรื่องต่างๆ เช่น ส่งเสริมการศึกษา สาธารณูปโภค และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนด้วยนะครับ จึงมั่นใจได้ว่าเงินของเราที่เราลงทุนเสี่ยงโชคไปในแต่ละงวดนั้น ไม่สูญเปล่าแน่นอนครับ
ขอบคุณทุกการแบ่งปัน สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขที่ออกเก้าสอง
เฮ้ย เซ็ง
ใจเย็นครับ เพราะเงินของคุณ
ถ้าท่านชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบพระคุณมาก ๆ ครับ